ยินดีต้อนรับคณะกรรมการประเมินโครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดขอนแก่น ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอชนบท ตั้งอยู่เลขที่ สามสิบสาม หมู่ สาม ถนนแจ้งสนิท ตำบลชนบท อำเภอชนบท จังหวัดขอนแก่น ภายใต้การบริหารงานของนางสาวพรพัฒน์บุญจันทร์ ผู้อำนวยการสถานศึกษา มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวนทั้งสิ้น สามสิบเอ็ด คน ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอชนบทดำเนินงานตามยุทธศาสตร์ ห้า มาตรการดังนี้ มาตรการที่ หนึ่ง มาตรการป้องกัน ตัวบ่งชี้ที่ หนึ่ง สถานศึกษาดำเนินการจัดกิจกรรมห้องเรียนสีขาว ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอชนบท ได้ดำเนินงานกิจกรรมห้องเรียนสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข มีวัตถุประสงค์เพื่อให้ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอชนบท ปลอดสารเสพติดทุกชนิด โดยมีคณะกรรมการแบ่งเป็นตำบลจำนวน แปด ตำบล มีศูนย์แนะแนวและให้คำปรึกษา สกร ระดับอำเภอชนบท ตัวบ่งชี้ที่ สอง สถานศึกษาจัดทำประกาศและมอบรางวัลหรือกิตติบัตรห้องเรียนสีขาวดีเด่น ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอชนบท ได้ดำเนินการจัดประกวดห้องเรียนสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และมีการประกาศผลการดำเนินงานห้องเรียนสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข มีห้องเรียนสีขาวทั้งหมด แปด ห้อง ของสกรระดับตำบลทั้ง แปด แห่ง ตัวบ่งชี้ที่ สาม สถานศึกษาจัดกิจกรรมเชิงสร้างสรรค์เพื่อป้องกันยาเสพติด ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอชนบท มีการดำเนินโครงการสถานศึกษาปลอดยาเสพติด มีการเดินรณรงค์ประชาสัมพันธ์ เพื่อให้ทราบถึงพิษภัยของยาเสพติดทุกชนิด และมีการจัดกิจกรรมเชิงสร้างสรรค์เพื่อป้องกันยาเสพติดกับเครือข่ายและชุมชน อาทิเช่น โครงการจิตสาธารณะ โครงการกีฬาสร้างสัมพันธ์ สารสุขภาพที่ดี โครงการส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรมเป็นต้น มาตรการที่ สอง มาตรการค้นหา ตัวบ่งชี้ที่ หนึ่ง สถานศึกษามีข้อมูลนักศึกษารายบุคคล ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอชนบท มีข้อมูลนักศึกษารายบุคคล โดยจัดเป็นแฟ้มประวัตินักศึกษาในทุกภาคเรียน มีรายงานการเยี่ยมบ้านประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ตัวบ่งชี้ที่ สอง สถานศึกษามีการคัดกรอง จำแนกกลุ่ม กลุ่มปลอด กลุ่มเสี่ยง กลุ่มยาเสพติด ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอชนบท มีการคัดกรองจำแนกกลุ่ม กลุ่มปลอด กลุ่มเสี่ยง กลุ่มเสพ ได้มีการดำเนินการเยี่ยมบ้าน โดยจัดกิจกรรมเยี่ยมบ้านนักศึกษา เพื่อติดตามดูสภาพจริงที่บ้านของนักศึกษา ทำให้ครูได้ทำความรู้จักกับบ้านนักศึกษาได้มากขึ้น ตัวบ่งชี้ที่ สาม สถานศึกษามีการรายงานการสำรวจสภาพการใช้ยาเสพติด ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอชนบท มีการรายงานสำรวจสภาพการใช้สารเสพติด ให้หน่วยงานต้นสังกัดทราบ ประจำปีการศึกษา สองพันห้ ร้อยหกสิบเจ็ด มาตรการที่สาม มาตรการการรักษา ตัวบ่งชี้ที่หนึ่ง สถานศึกษามีนโยบายในการบำบัด รักษาและส่งต่อหน่วยงานสังกัดกระทรวงสาธารณสุขหรือหน่วยงานอื่น ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอชนบท มีการเข้าร่วมหลักสูตร เยาวชนอาสารักษาดินแดน ต้านยาเสพติด ร่วมกับที่ว่าการอำเภอชนบท และมีคลินิกเสมารักษ์ ตัวบ่งชี้ที่สอง สถานศึกษามีคลินิกเสมารักษ์ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอชนบท ได้มีการจัดตั้งคลินิกเสมารักษ์ เพื่อให้นักศึกษาได้ปรึกษาปัญหา ไม่ให้มีพฤติกรรมไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดและอบายมุข มีศูนย์แนะแนวและให้คำปรึกษา สกร ระดับอำเภอชนบท มาตรการที่สี่ มาตรการการเฝ้าระวัง ตัวบ่งชี้ที่หนึ่ง สถานศึกษามีตู้เสมารักษ์ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอชนบท มีตู้เสมารักษ์ หรือช่องทางออนไลน์ต่างๆ ในการรับเรื่องร้องเรียน หรือข้อมูลข่าวสารปัญหายาเสพติด เช่น Facebook ไลน์ ตัวบ่งชี้ที่สอง สถานศึกษาดำเนินการจัดตั้งชมรม ชุมชนเสมารักษ์ป้องกันยาเสพติด ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอชนบท มีกิจกรรมที่ป้องกันยาเสพติดในพื้นที่ชุมชน สกร ระดับตำบลทุกพื้นที่ จากการที่มีกิจกรรมกีฬาต้านยาเสพติด หรือลานออกกำลังกายของชุมชน และกิจกรรมของสถานศึกษา มีการสอดแทรกเนื้อหาการป้องกันปัญหายาเสพติด เพื่อให้นักศึกษาตระหนักถึงพิษภัยของยาเสพติด ในกิจกรรมการปฐมนิเทศนักศึกษาก่อนเปิดภาคเรียน มาตรการที่ห้า มาตรการด้านการบริหารจัดการ ตัวบ่งชี้ที่หนึ่ง สถานศึกษามีนโยบาย ยุทธศาสตร์ และงานโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอชนบท มีแผนการปฏิบัติงานประจำปีงบประมาณ เพื่อดำเนินงานในแต่ละปีการศึกษา และมีโครงการกิจกรรมพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ตัวบ่งชี้ที่สอง สถานศึกษามีคณะกรรมการดำเนินงานและมีห้องปฏิบัติงานโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอชนบท มีคณะกรรมการดำเนินงาน และมีห้องปฏิบัติงานโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุขของสกรระดับตำบลทั้งแปดแห่ง ตัวบ่งชี้ที่สาม สถานศึกษามีการจัดทำบันทึกความร่วมมือ เอ็ม โอ ยู กับภาคีเครือข่าย ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอชนบท มีการทำ เอ็ม โอ ยู ร่วมกับองค์กรบริหารส่วนตำบลบ้านแท่น โรงเรียนชุมชนบ้านชนบท และสถานีตำรวจภูธรอำเภอชนบท ตัวบ่งชี้ที่สี่ สถานศึกษามีการดำเนินกิจกรรม ร่วมกับภาคีเครือข่ายที่ทำ เอ็ม โอ ยู ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอชนบท ร่วมกับองค์การบริหารส่วนตำบลบ้านแท่น จัดกิจกรรมงานวันเด็ก ร่วมประชุมตามที่ได้รับเชิญ ร่วมโครงการชุมชนยั่งยืน แก้ไขปัญหายาเสพติดแบบครบวงจร ศูนย์ปฏิบัติการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดอำเภอชนบท เชิญตำรวจเป็นวิทยากรบรรยายโครงการต่างๆ ที่เกี่ยวกับยาเสพติด การจราจรเพื่อความปลอดภัยทางถนน ร่วมงานจิตอาสากับโรงเรียนชุมชนบ้านชนบท ตัวบ่งชี้ที่ ห้า สถานศึกษามีการกำกับติดตามประเมินผลและรายงานการดำเนินงาน ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอชนบท มีการแต่งตั้งคณะกรรมการกำกับติดตาม มีกำหนดปฏิทินการนิเทศ และบันทึกสมุดการนิเทศแต่ละตำบล มีการรายงานผลการดำเนินโครงการ ผลการดำเนินงานขับเคลื่อนกิจกรรมห้องเรียนสีขาว แผนกสีขาว ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอชนบท ได้ดำเนินงานตามมาตรฐานสี่ฝ่ายดังนี้ มาตรฐานที่หนึ่ง ฝ่ายการเรียน มีการจัดตั้งทีมงานแกนนำรับผิดชอบ งานฝ่ายการเรียน มีกระบวนการช่วยเหลือเพื่อนในห้องเรียน เพื่อให้มีความเข้าใจในกิจกรรมการเรียนการสอน มีการจัดทำแบบสรุปผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของนักศึกษาทุกคน มีการจัดทำแหล่งเรียนรู้ มุมความรู้ ป้ายนิเทศในห้องเรียน แผนกเรียน มาตรฐานที่สอง ฝ่ายการงาน มีการจัดตั้งทีมงาน แกนนำรับผิดชอบงานฝ่ายการงานของห้องเรียน มีการดูแลพื้นที่ภายใน ทรัพย์สินและความปลอดภัยในห้องเรียน มีแกนนำจัดทำ ตรวจสอบ ติดตามสมุดบันทึกการปฏิบัติงานสี่ฝ่าย ตามโครงสร้างห้องเรียนสีขาว มาตรฐานที่สาม ฝ่ายสารวัตรนักเรียน มีการจัดตั้งทีมงานแกนนำ รับผิดชอบงานฝ่ายสารวัตรนักเรียนในห้องเรียน มีแกนนำดำเนินงานฝ่ายงานสารวัตรนักเรียนในห้องเรียน มีแกนนำแก้ไขพฤติกรรมเสี่ยงของนักศึกษาในห้องเรียน มีแกนนำบันทึกการดำเนินงานตามมาตรฐานการแก้ไขพฤติกรรมเสี่ยงของนักศึกษาในห้องเรียน มาตรฐานที่สี่ ฝ่ายกิจกรรม มีการจัดตั้งทีมงานแกนนำรับผิดชอบงานฝ่ายกิจกรรมของห้องเรียน มีแกนนำจัดกิจกรรมเชิงสร้างสรรค์ภายในห้องเรียน มีแกนนำให้ความร่วมมือการจัดกิจกรรมเชิงสร้างสรรค์นอกห้องเรียน มีแกนนำจัดทำโครงงานเกี่ยวกับห้องเรียนปลอดบุหรี่ ปลอดเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ หรือปลอดยาเสพติด หรือปลอดสื่อลามกอนาจาร ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอชนบทจะดำเนินงานห้องเรียนสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุขเพื่อให้เกิดรูปธรรม และเกิดความยั่งยืนต่อไป